superman ทั้ง 3 ร่างนะครับ
ออกมาแล้วนี่นี่
อันนี้คือร่างที่1ร่างที่2ร่างที่3นะครับ คือโหดมาก มีพลังหายตัวด้วยนะครับดูเนี่ย พลังหายตัวของsupermanดูเนี่ยหายไปแล้ว แต่ผมจะให้ทั้ง3ร่างเนี่ย หมดเวลาแล้ว สู้กับ โซนิกนี้ เยอะๆเลย ประมาณเท่านี้นะครับ ดู ตัวใหญ่นี่โหดสุด ตัวใหญ่นี่โหดสุด นี่นะครับ นี่ คือsupermanใหญ่ที่โหด ที่สุดนะครับ แต่ผมจะปลูก SCP-0961 ตัวไกลๆตรงนู้น
ก่อนนะ
มันกำลังวิ่งไปนะ ดูทั้ง3ร่างกำลังวิ่งไป มันวิ่งไปแล้ว
นี่นะมัน
วิ่งไปต่อยกัน แล้ว ตายแบบเสี้ยววิ ตายแบบเสี้ยววิผมจะปลุกมา ดูนะครับมาดูพลัง มาดูพลัง
นี่อะไร
แค่ปลุกมาหนึ่งตัวแป๊บเดียวตาย 2ตาย 3ตาย แป๊บเดียวตาย ผมจะเอาอีกร่างนึงออกมา ทั้ง3ร่างนี้ก็โหดไร้เทียมทาน ส่วนร่างที่2เนี่ยจะเป็นกล้ามใหญ่
เอ้ย 4:30 แล้วแป๊บนึง
ส่วนอันนี้ จะเป็นแป๊บนึงนะ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบแนวสมส่วนนะครับตัวนี้มันจะเป็นแนวสมส่วน แต่ตัวนี้มันจะกล้ามใหญ่ทั้งขาทั้งแขนจนจมดิน ผมจะมาให้สู้กับตัว ที่โหดมาก
นี่คือศพของ แม่พ่อ
ตัวสุดเกรียนนะคือตัวนี้ มาแล้วไอ้ ช่วยหน่อย แป๊บเดียว ตาย
เสร็จแล้วมัน
เนี่ยครับ ตายเร็วมาก
นี่คือ ศพ
ดูผมจะให้พลัง
ของ ซูเปอร์แมน
superman เนี่ยมันใหญ่ขึ้น มันจะเป็นยังไงถ้ามันใหญ่ขึ้นมากกว่านี้ พลังหายตัวของมันเยอะมาก แย่แล้วตอนนี้ เวอร์ตัวนี้มันสูง สูงแบบโคตรสูงมาก ผมจะร้องให้ ตัวนี้สุดเกรียนมากโคตร ดูนะครับมันยิงระเบิดนะตัวเนี้ย มันเป็นเน้นระยะไกลกับsuperman ที่มัน ตายยัง เนี่ยเห็นควันขึ้น เอาตายแล้ว เอาตายแล้วเราปลูกใกล้ๆดู มันยิงระเบิดมาแล้ว ใส่superman ตัวใหญ่นี่
นี่คือไททันบุกเมืองแบบในอดีตไททันบุกเมืองแบบในอดีต
ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ